วีโก้สมาร์ทแคปฟรีค่าจัดค่าโอนออกรถ0 บาทจะสวยแค่ไหนไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับก๊าซจากสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก๊าซจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูเป็นเจ้าวีโก้คันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5e รุ่นปีคศ 2011 หรือพศ 2554 นะคะ คันนี้ราคาเงินสดเพียง 359,000 บาทนะคะ กับโปรฟรีดาวน์ฟรีจัดโอนพรบภาษีของเรานะคะ ออกรถ0 บาท ผ่อนเพียง 6,900 บาทนะคะ 84 งวด หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้โปรคืนทุนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ การให้โปรคืนทุนไปเลย 40,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะคะสำหรับตัว วีโก้คันนี้นะคะจะเป็นโฉมรุ่นก่อนแชมป์นะคะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้จะเดิมโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าสวยใสไร้ริ้วรอยเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เราจะจัดเป็นแม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้ใช้งานได้ยาวๆเลย หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เราเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ ในส่วนของตัวหูกระจกนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม สวยๆเลยนะคะคันนี้มือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้กระจกหลังนะคะ จะมีไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วยนะคะ ก่อนส่งมอบเรามีบริการตรวจเช็คกว่า 40 รายการเลย ส่วนของไฟท้ายมือเปิดนะคะ ไฟเบรกหลังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของภายในกันเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีเทาครีมนะคะสำหรับกระจกจะเป็นกระจกปรับแบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power สีก้านเลย วิทยุ FM AM นะคะ มีให้ครบนะคะ แอร์ manual นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะดำด้ายแดงสวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ หรือเป็นเครื่อง 2.5e คันนี้จะใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ มีกำลังแรงม้าถึง 120 แรงม้านะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ คันนี้เดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวเครื่อง น็อตใต้ฝากระโปรงแผ่นเพจมอก.อยู่ครบ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ใครที่สนใจรถเดิมโรงงานแบบนี้รีบติดต่อเข้ามาหาการ์ดได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าวีโก้คันนี้การ์ดขอย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งนะคะ ราคาเพียง 359,000 บาทนะคะ กับเจ้า Toyota Vigo Smart Cab คันนี้เปิดแคปได้นะคะ ลูกค้ารถรุ่นปี 2011 ราคาเงินผ่อนเพียง 6,900 บาท 84 งวด กับโปรฟรีดาวน์ฟรีจัดโอนพรบภาษี จัดส่งฟรีในเขตพื้นที่ให้บริการ ก่อนส่งมอบนะคะ เรามีบริการตรวจเช็คกว่า 40 รายการเลย แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วไทยให้อีก 1 ปีเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ การมอบโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คืนทุนให้สูงสุดถึง 40,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจโปรดีๆ แบบนี้สามารถติดต่อหาการ์ดเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0931042091 ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะคะ 0931042091 ค่ะ